IT 24 ชั่วโมง on radio โดยเอิ้นปานระพี และเฮงวิชัย สนับสนุนโดย d t a c Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
วันนี้เดลมาพร้อมข้อเสนอพิเศษสุดกับ Model Modin ซื้อ All in One Convertible Notebook หรือ Gaming Notebook ที่ร่วมรายการ รับทันทีบัตรสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กและสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมาย วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก www.dell-thailand.com หรือ facebook.com/dellthailand Dell Powered by First Gen Intel Core i5 Processor.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันใน IT24hrs on radio นะคะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเอิ้น ปานระพีค่ะ
ผมเฮงวิชัยครับ
ตอนเย็นๆก็อย่าลืมมาเปิดฟังกันเป็นประจำทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์กับเรื่องราวของเทคโนโลยีดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น
ใช่แล้วครับ มีเทคโนโลยีดีๆ มันจะทำให้คนที่ทำการค้าก็ทำธุรกิจได้ดีขึ้น
ใช่ หาเงินได้มากขึ้นด้วยนะคะว่าเทคโนโลยีอยู่รอบตัวเราแล้ว
นั่นเลย ใช่แล้ว
แล้วก็มีสารพัดเครื่องมือที่จะให้เรานำมาใช้นะคะ
นั่นสิครับน้องเอิญครับทุกวันนี้หลายๆคนเขาทำธุรกิจนี้เขาบอกว่าทำยากขึ้น ต่อให้มีสินค้าดีก็ตามแต่นะฮะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการตลาดที่ดีครับ
อาเพื่อที่จะให้เราขายสินค้าเราได้ดีขึ้นเข้าถึงคนมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่นะฮะ
การมีสินค้าเนี่ยขาดเรื่องของการตลาดไม่ได้เลย แต่ทุกวันนี้
ถูกต้อง ครับ
เราเข้าสู่ยุคที่เราจะต้องใช้การตลาดออนไลน์กันแล้ว
สำคัญ
อืมแต่ก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะอย่างเช่นการขาดแคลนบุคลากรหรือว่าขาดแคลนความรู้ในการที่จะทำการตลาดออนไลน์
ใช่ฮะ ครับ อืม ครับ
วันนี้แหละเดี๋ยวเราจะได้มารู้จักกับการตลาดออนไลน์แล้วก็เครื่องมือต่างๆด้วย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะแล้วจะทำให้ธุรกิจของเรานั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ วันนี้เราจะคุยกับคุณพรทิพย์กองชุนฮะท่านหัวหน้าฝ่ายการตลาด Google ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะคุณอ้อ
สวัสดีครับคุณอ้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเอิญสวัสดีคุณเฮง แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับ
ท่านผู้ฟังต้องบอกท่านผู้ฟัง
ค่ะ เออใช่ตอนนี้เราอยู่รายการวิทยุค่ะคุณอ้อ
ค่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> คุณอ้อจะเคย่ชินกับ
ใช
<chuckles>
การออกรายการทีวีด้วยเพราะว่าเอิ้นสัมภาษณ์คุณอ้อบ่อยมากนะคะทางทีวี
อา ครับ
ค่ะ
นั่นเอง
ครับ
งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยค่ะคุณอ้อต่างจากการตลาด
อาดีครับ
ค่ะ
แบบเดิมๆยังไง
อืม
ทำไมถึงเราถึงจะต้องมาศึกษากันใหม่ล่ะคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วเพราะว่ามีเดียเริ่มเปลี่ยนคือสื่อที่เราเองจะเข้าไปถึงกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เหมือนเราทุกวันนี้เวลาเรา เสพสื่อเนี่ยค่ะจะมีอีกสื่อหนึ่งเข้ามาคือสื่อดิจิทัลนั่นหมายความว่า เราเองก็อาจจะไปใช้คอมพิวเตอร์เข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะคะใช้ผ่านแท็บเล็ตแล็ปท็อปต่างๆหรือแม้กระทั่งผ่านสมาร์ทโฟน
อืม
ครับ
นะซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นช่องทางทำให้เราสามารถเข้าไปสู่ออนไลน์เข้าไปสู่อินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยค่ะเวลาที่เป็นผู้ประกอบการหรือเป็นแบรนด์เป็นเจ้าของสินค้าต่างๆเวลาวางแผนเองเนี่ยค่ะก็จะมีการมองว่าทำอย่างไรเราถึงจะเข้าไปถึงกลุ่มลูกค้าให้ครอบคลุมในสื่อที่เขาเสพให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นหลายท่านเองก็จะเพิ่มนะคะในช่องทางที่เป็นดิจิทัลเข้าไปนั่นเอง
อืม อืม
นะประกอบกับหลายท่านเนี่ยค่ะก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์ของการที่คนจะเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตในบ้านเราเนี่ยมาแรงมาก
อืม ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราเข้าสู่อินเทอร์เน็ตอาจจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ
แต่ณตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยค่ะมีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก้าวกระโดดเลยหลังจากที่
อืม
เครือข่าย 3G ออกมาใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
รวมถึงตอนนี้เวลาที่เราจะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ละ
อืม
ครับ
เรามีแค่สมาร์ทโฟนเราก็เข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้
ใช่แล้วเติบโตขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะใช่
อืม
ใช่อย่างของตอนนี้อย่างตัวเลขล่าสุดของกสทช.ที่แจ้งออกมาเนี่ยค่ะตอนนี้ประเทศไทยมีคนใช้เครื่องโทรศัพท์เนี่ยอยู่ประมาณ110ล้านเครื่อง
อื้อฮือ
โอ้ประชากรเราแค่60 กว่าล้าน
เกินจำนวนประชากรอีกนะ
อืมก็คนหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งเครื่องไงคะเอาแค่เราเองนี่ก็มีกันตั้งหลาย
<chuckles> เกิน ถูกต้องแล้ว เยอะ
ใช่
เครื่องแล้ว
แยะ เออ
ค่ะแล้ว1 ใน 3ของจำนวนนั้นน่ะคือใช้สมาร์ทโฟนกัน
ครับ
อืม
ค่ะถ้าพูดถึงใช้สมาร์ทโฟนใช้
อืม
3G ก็คือผู้ที่เข้าสู่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะจะเห็นว่า
ครับ
อืม
ตัวเลขตรงเนี้ย30 กว่าล้านคนที่เข้ามาสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราเนี่ยจะเข้าไปถึงเขาเหล่านั้น
อื
อืม
นะก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยมาพูดถึงเรื่องของการตลาดออนไลน์มากขึ้นว่าเอ๊ะทำอย่างไรล่ะแล้วเราเข้าสู่ดิจิตอลเขาไปใช้งานออนไลน์ไปใช้งานดิจิตอลเราจะเข้าไปหาเขาไปเสนอนะอาจจะเป็นการโฆษณาหรือการที่จะไปคุยการที่เราทำสื่อสารออกไปเนี่ยค่ะไปยังกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากหลากหลายรูปแบบนะคะเพราะว่าเวลาเราเข้าสู่อินเทอร์เน็ตเนี่ยหลายท่านเองก็จะใช้ในรูปแบบต่างๆกันใช้
ม ค่ะ อืม
ครับ
งานใช้ประโยชน์หลายๆอย่างเช่นบางคนอาจจะไป search ค่ะไปค้นหาข้อมูล ค่ะบางคนอาจจะไปดูวิดีโอ
อืม
บางคนไปใช้โซเชียลมีเดียค่ะ
ค่ะ
อื
นะคะ
อืม
ม
แล้วก็หรือบางคนอาจจะไปอ่านเว็บไซต์ต่างๆซึ่งการไปทำไปพฤติกรรมที่เราไปใช้ในดิจิทัลใช้อินเทอร์เน็ตเหล่านี้แหละนะกลายเป็นช่องทางค่ะเลยเรียกว่าการทำโฆษณาผ่านดิจิทัลนะคะยก
ครับ
อืม
ตัวอย่างเช่นถ้าคนไทยหลายท่านเนี่ยเข้าไปค้นหาข้อมูลอยู่แล้วก็จะมีการทำโฆษณาการทำ marketing ที่เรียกว่า Search Engine Marketing
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
หรือการทำโฆษณาผ่านระบบ Search หรือ Search Engine นั่นเอง
ค่ะ
หรือคนไทยชอบเข้าไปใช้ดิจิตอลแล้วไปดูวิดีโอเยอะแยะมากมายเลยค่ะบ้านเราก็อาจจะไปดูที่
อืม
YouTube หรือเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยค่ะเราก็มอง
ครับ
อืม
ว่า เราก็ควรจะเข้าไปทำการตลาด digital marketing ที่ผ่านวิดีโอ
อืม
อืม
นะก็เป็น video ad หรือการทำโฆษณาด้วยวิดีโอ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะโซเชียลมีเดียเป็นเทรนด์แรงมาก คนไทยใช้
ค่ะ
Facebook Line ใช่ไหมคะ Instagram หรือแม้กระทั่ง
อืม
อืม
Google Plus เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นโซเชียลมีเดียส่วนหนึ่ง ซึ่งแบรนด์หรือเจ้าของสินค้าก็จะเข้าไปคุยกับ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ผ่านตรงนี้ก็เรียกว่าการทำโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย
ครับ
อืมค่ะ
เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีหลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อืม
คุณน้องครับในกรณีแบบนี้ถ้าหากว่าสมมุติว่าเราเป็น SME นะฮะ SME ในยุคนี้อย่างน้อยควรจะมีเครื่องมือการตลาดออนไลน์อะไรบ้างครับ อืม
โอ้ค่ะ จริงๆแล้วเครื่องมือการตลาดออนไลน์ ถ้าพูดถึงอันดับแรกเลยนะคะ ควรจะมีหน้าร้านก่อน
โอเค
อืม
เอาอันดับแรกก่อนนะคะ เมื่อสักครู่แบบอุ้ยไปไกลมากเลย มีระบบ search มีวิดีโอ ad ต่างๆ แต่จริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่าก่อนอื่นมาดูตัวเราว่าเรามีหน้าร้านออนไลน์หรือยัง
ครับ
อืม
นะคะ ก็คือเหมือนกับเราเนี่ยต้องมีสินค้าและมีร้านค้าก่อน ซึ่งจริงๆแล้วการมีร้านค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้ไม่ยากเลยค่ะ ทำกันง่ายๆมาก
ค่ะ
มีเครื่องไม้เครื่องมือให้บริการฟรีหรือมีการเสียเงินต่างๆเนี่ย ก็เยอะแยะมากมายให้เราเลือกใช้นะคะ
อืม
หรือแม้กระทั่งไปสร้างเพจไปใช้โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมาช่วยก็ได้
อืม
หลังจากนั้นค่ะ พอเรามีหน้าร้านออนไลน์แล้วก็เริ่มกระบวนการในการที่เราจะประชาสัมพันธ์
อืม
ใช่ไหมคะประชาสัมพันธ์ร้านก็เหมือนเรามีหน้าร้านเนี่ยเปิดมาใหม่ค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องไปแจกใบปลิวไปบอกคนแถวนั้นว่าเรา
ครับ
อืมร้านเปิดแล้วนะร้าน
มีขาย
อืม
เรามีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ร้านเปิดแล้วนะมาแวะซื้อกันได้
อืม
แต่ร้านค้าออนไลน์จะต่างตรงที่ว่าเราสามารถเปิด 24 ชั่วโมงได้
ครับแล้วลูกค้า
อืม
นะแล้วร้านอยู่ตรง
มาจากทั่วโลกด้วยไหมครับคุณอ้อโทษครับ
ใช่ร้าน ค่ะ
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ แล้ว 24 ชั่วโมงไม่พอนะคะ ขายทั่วโลกได้อีก คือลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องมีอยู่แค่เมืองไทยอย่างเดียว เราสามารถมีลูกค้าทั่วโลกได้
ค่ะ
นะคะ เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นการประชาสัมพันธ์ก็จะต้องใช้เครื่องมือที่เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่มีการทำตลาดแบบ 24 ชั่วโมงได้
อื
รวมถึงใช้เครื่องมือการตลาดที่สามารถเข้าถึงคนทั้งโลก
ม
รวมถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในเมืองไทยของเราได้
อื
นะคะ
ม
นี่ผู้ประกอบการที่เป็น SME ก็มีให้เลือกหลากหลายมากนะคะเราต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นใครนะคะ
ครับ
แล้วเราก็สามารถเลือกใช้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถทดลองได้เพราะว่าโฆษณาออนไลน์หลายหลายประเภทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการ ส่วนใหญ่จะมีลักษณะของการเริ่มต้นแบบง่ายๆ คือยังไม่ต้อง ใช้เป็นแพ็กเกจใหญ่ได้นะคะ หลายที่เนี่ยเอื้ออำนวยในการที่จะทำให้
อืม
มีความยืดหยุ่นสูง นั่นหมายความว่าเราสามารถทำวันนี้เปรียบเทียบดูผลงาน ถ้ายังไม่ใช่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นประเภทอื่นได้
อืม คือทดลองดูก่อน
นะส่วนใหญ่ ใช่ลองดูได้ง่ายๆเลยค่ะคุณเอิญเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เราเนี่ยค่ะสามารถสร้างแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ครับ
24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
ค่ะซึ่งบางคนอาจจะเริ่มง่ายๆยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบการอาจจะบอกว่า ต้นทุนที่ต่ำเนี่ยเราจะเริ่มจากอะไรดีอาจจะไปเริ่มจากการทำโฆษณาด้วยระบบ Search ก็ได้
ครับ
ที่เรียกว่า
อืม
Search Engine Marketing หรือการทำโฆษณาผ่าน
ค่ะ
Search
คุณอ้อคะ
นะคะก็คือการไป Search Keyword ค่ะ
ค่ะที่บอกว่าต้นทุนต่ำนี่คือพอประมาณการได้ไหมคะว่าเริ่มต้นสักประมาณกี่บาทคะ
อา
เอาอันนี้ต่ำมากๆสำหรับผู้ประกอบการถ้าเป็น SME นะคะปกติแล้วเนี่ยโฆษณาหลายตัวเช่นเรื่องของการทำ Search เรื่องของการทำ Display หรือแม้กระทั่งที่ Google มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาจะให้เริ่มต้นเท่าที่เรามีงบเลย
อืม
เช่นเริ่มต้นวันละ300บาท
โอ้โฮถูกดี
อืม
ครับ
แล้วการเข้าถึงเนี่ยสม
จริงๆต่ำกว่านั้นก็ได้อีกนะคะ
ค่ะสมมุติว่าเริ่มต้นวันละ300บาทนี่คือเข้าถึงคนทั้งโลกเลยไหมคะคุณอ้อ
เข้าถึงค่ะแต่ว่าอาจจะเห็นกันแป๊บเดียว
<laughs> โอเค
ใช่คืองบประมาณเนี่ยค่ะเราสามารถตั้งเราได้เองแต่ว่ายิ่งน้อยเกินไปเนี่ยอัตราการแสดงผลก็ยิ่งน้อยตามไปด้วย
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกโอ้ยเรามี300บาทอยากให้คนทั่วโลกได้เห็นเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
มันจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้น
อืม
ครับ
นะคะเราอาจจะต้องเพิ่มงบประมาณแต่ถ้าบอกว่าเราเริ่ม300บาทเราขอคนกรุงเทพมหานครก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทำได้นะคะคือเรากำหนดงบเองแล้วก็ไปเลือกค่ะว่าจะให้ลูกค้าเป้าหมายที่ไหนเนี่ยได้เห็นโฆษณาของเราเทคโนโลยีก็จะรองรับด้วยส่วนใหญ่จะให้เราเป็นคนเลือกว่าโฆษณาไปถึงใครบริเวณพื้นที่ไหนบ้าง
อืม โอเค ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะคุณอ้อคะเสียดายว่าหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องการทำโฆษณาด้วยการ search หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆเนี่ยในส่วนของ Google เองเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ไปที่ Google นะคะ google.com/
ค่ะ
นะคะ AdWords ADWORDS
อืม
นะคะหรือ search ที่
ครับ
Google เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
search คำว่า Google AdWords ค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะขอบคุณคุณอ้อพรทิพย์กองชุนมากนะคะที่มาให้คำแนะนำให้เราได้รู้จักการตลาดออนไลน์มากขึ้น
ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอ้อครับ
นะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยน่าสนใจค่ะเราจะแก้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรด้านการตลาดออนไลน์ได้ยังไงต้องมาฟังกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ครับ ต้องติดตาม ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
IT24 ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย dtac Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
วันนี้เดลมาพร้อมข้อเสนอพิเศษสุดกับ Model มอดิน ซื้อ All in One Convertible Notebook หรือ Gaming Notebook ที่ร่วมรายการ รับทันทีบัตรสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กและสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมาย วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก www.dell-thailand.com หรือ facebook.com/dellthailand Dell Powered by First Gen Intel Core i5 Processor.